ร่วมกันเลยครับ จะว่าอ่านว่าวัดนี้ได้หน่อยวัดนี้ได้หลายวัดนี้เคาะหน่อยวัดนี้เคาะหลายสิบ่อ่าน ญาติพี่น้องรวมมาเลยนะครับเด้อ ครับรวมรวมรวมมาเลยครับสิมีนางฟ้านางสวรรค์หรือเทวบุตรเทวดาเดินรับส่งอยู่ครับ รับส่งบุญท่าน การยกมือขึ้นนะครับเด้อจะมีผู้เพิ่นเดินรับบริจาคอยู่ครับ ครับมีบ่ครับ ครับในนามทางวัดพิสารก็ขอขอบคุณ ญาติโยมคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายทุกผู้ทุกคนเด้อบ่ฮู้ว่าสิได้กินข้าวอิ่มบ่ ถ้าบ่อิ่มจังได๋ก็ขอโทษหลายๆเด้อครับเด้อ การต้อนรับอาจสิบ่ดีเท่าที่ควร หรือจังใดในนามของญาติโยมวัดพิสารขอกราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่ง
อ่ะ ก็จะหยุดแล้วเนาะเดี๋ยวรอเจ้าหน้าที่แผนกการเงินนับ ปัจจัยแป๊บหนึ่งจักสองสามนาที นะ แต่จักสองสามนาที เอ่อเขาก็จะ เอ่อไป นะละขึ้นเสื้อออนเด้อบัดนี้ ขึ้นเสื้อออน ขึ้นเสื้อออน เอ่อไปไปเบิ่งศาลาใหญ่เพิ่น หลวงพ่อ พระเจ้าเพิ่นสร้างศาลา เพิ่นสร้างศาลา หลังบักใหญ่หนึ่งไป ไปสะออนบุญบารมีเพิ่น สร้างปีเดียวนะสร้างปีเดียว สร้างปีเดียวนะแล้วแล้วนะ ใช้งบประมาณหลายล้านเติบ นะหลายล้านเติบนั่นก็ไป ซอยสร้าง ซอยสร้างซอยสร้างของเพิ่น นะ เจ้าหน้าที่กำลังนับ นับปัจจัยอยู่ อดใจแป๊บหนึ่งนะอดใจแป๊บหนึ่ง นะ รอท่านโดน รอท่านโดนรอท่านนั่น นี่เป็นวันที่สาม เป็นวันที่สาม ที่เรา เดินสาย คารวะ ก็อย่าลืมเด้อนะ สายที่สองยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ สิงหานะยี่สิบสี่สิงหานี่ก็ จะไป สายหนองวัวซ้อนะสายหนองวัวซ้อแล้วก็ วันที่ เจ็ด กันยานะก็สาย หน้ากากกุจับนะ แล้วก็หลวงพ่อต้องพูดเหมือนกัน นะเป็นการ บอกข้าวบุญนะใครอยากไปก็ไปเด้อ ใครอยากไปก็ไปวันที่สิบเจ็ดนะ วันที่สิบเจ็ดสิบเจ็ดจะถึงนี่ละนะ สิบเจ็ดเพิ่นจะไปคารวะทางสกลนคร ใครอยากไปก็ไป แล้วก็วันที่สามสิบเอ็ดนะสามสิบเอ็ดเพิ่นจะไปทางเมืองเลย นะสามสิบเอ็ดสิงหาจะไปเมืองเลย นะใครอยากไป นั่งนะก็ ก็ไปตามที่เพิ่นบอกนั่นแหละไป ไป กราบคารวะศพ หลวงปู่ขันตี อยู่จังหวัดเลย สำหรับ สกลนคร มีวัดใดในพุ่นไรหลายวัด
เออ
หลายวัดก็จำว่าได้ไป
มา ว่าว่า
แต่เมืองเลยก็หลายวัดคือกันก็จำว่าได้คือกันหลายวัด
อยู่ เอ่ออยู่ศาลาหอฉัน
ก็จะจุดไหนเป็นจุดไหนก็บ่รู้จักคือกันอยู่
ไอ้ไอ้หน้าเอาไอ้หน้าเอา
ไปเพราะว่า กำหนดการบ่รู้จักนะกำหนดการบ่รู้จัก
ใส่ ใส่หอฉัน ใส่เบิ้ง ใส่ใส่เดี๋ยวเดี๋ยว อยู่ทางไหนอยู่ทางไหน บ่ โอ้เห็นละเห็นละ เออเออเห็นละเห็นละข่อยอยู่ในข่อยอยู่
อ่ะคงจะ
บ่ได้บ่ได้ บ่ได้บ่ได้ถ่ายวิดีโออยู่ถ่ายวิดีโอเออเห็นละเห็นละเห็นละ
พ่อเนาะคงจะพ่อญาติโยมจากเบิดแล้วนะ ญาติโยมคงจะเบิดแล้ว
เอาไปไว้นู่นไปไว้
ลงท่านกับเบิดแล้วสมพ่อบ่มีคนยาง
ไปไว้ ไปไว้ตรงไอ้ ข้างศาลาข้างโบสถ์ศาลาข้างโบสถ์
ลงท่านกับเบิดบ่มีคนยางเลยอย่างว่าล่องลงลงท่านนี่บ่เหมือนลงแม่นี่
แมนแมน ไอ้นาเอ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 าเข้าไปข้างในเอาเอาเข้าไปข้างใน
บึนบันบึนบันบันอยู่หั่นแล้ว นะฮอจนเบิดเลยมันเกลี้ยง
ยี่สิบตัวพร้อมผ้าคลุมเอาวางไว้แล้วเดี๋ยวผมจัดเอง
นี่มาดีให้
จ้าจ้าจ้า
อ่ะญาติโยมเด้อ เตรียมตัวเตรียมตัวจะได้การคารวะ สำหรับยอดปัจจัยถวายวัดพระสารได้ สองหมื่นสามพันหกร้อยบาทสองหมื่นสามพันหกร้อยบาทสา ธ ธุ สาธุ สาธุอนุโมทามิพระราชนยันนี่ ผู้แว ต่อไป อ่าต่อ
เอาท่านี้โทรไปติ บ่โอ้ยสงสัยมันไปซื่นมันไปซื่น
ภะคะวะโตอะระหะโต
สงสัยสงสัยมือไปซื่นสงสัยมือไปซื่น
สัมมา สัมพุทธัสสะ
โอเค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 
นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโตอะระ หะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ เรปะมาเนนะ นาวานัตเยนะกตัง สัพพังอปาราทังขมตุโนภันเต มหาเทเรปะมาเนนะ นาวานัตเยนะกตัง สัพพังอปาราทังขมตุโนภันเต เท เร ปะมาเนนะ นาวานัตเยนะกตัง สัพพังอปาราทังขมตุโนภันเต อ่าต่อไปให้บริการคารวะ หลวงปู่แหวนซึ่งเป็น ประมุขประธานสงฆ์ วัดพิสารรัญญาวาส กราบ ญาติโยมกราบ ก็เป็นพรุ่งนี้หรอ เอาตั้งใจเด้อบัดนี้เด้อ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ เท เรปมาเนนะ ดาวารตเยนะกตัง สัพพังอปราทังขมตุโนภันเต เท เรปมาเนนะ ดาวารตเยนะกตัง ตุโนภันเต เท เรปมาเนนะ ดาวารตเยนะกตัง สัพพังอปราทังขมตุโนภันเต
ญาติโยม ญาติโยมคนไหนมีของก็เอาขึ้นมาถวายเลย
มาไหม ตอนนี้ก็ได้ เอ่อญาติโยมนะ เอามาข้างในนะ เตรียมไว้นะ อ่าแล้วถวายเลย นะครับ มาไม่ถวาย อ่าต่อไป อ่ะหมอโพงบาทนี้
สังฆปาวิสุงหิอิเมสังกปา อิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเต มันตรายโยสุขีทีฆายุโก ภะวะ อภิวาทนาสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปจายโน จัตตาโรธัมมา อายุวัณโณ สุขัง พลัง
สาธุ สา อ่าจะยกกาบัดนี้ อ่าโลกบาดนี้ เออบอกกันไงสิ ว่ามันนี่ก็ลุกขึ้นฟ้อนแล้วไปหันลาจังว่าไว้ตัวแล้ว
ครับ ไปวัดป่าศิลวาสบ้านดินเซออนต่อเด้อครับเด้ออย่าหลงเกิบกันเด้อ ผู้ใดก็ได้เพราะว่าเกิบ อย่าหลงเกิบกันเด็ดขาด ครับ แดดฮ้อนฮ้อน ครับถือน้ำถือหยังไปกินน้ำทางเลยเด้อครับเด้อ ตอนเฮาฮ้อน มันสิได้มีน้ำกิน